คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ ไม่เจอกันกับฉันคิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ เหงาใจคิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ ไม่มีใครให้ทะเลาะไปไหนก็ไม่มีไหลให้กอด แล้วเธอคิดถึงใคร ฟ้าร้องทุกครั้งมันส่งเสียงดังเธอโดดมานั่งตักฉันฉันก็ทุเลศตัวเองเหมือนกัน ที่ปลอบไปค้ำไปฉันรู้ว่าฉันไม่เอาไหนเลยไม่อบอุ่นได้อย่างนั้นฟ้าร้องครั้งนี้ไม่เจอหน้ากัน แล้วเธอคิดถึงใคร ยืนมองดวงอาทิตย์ลา เดินเดินจะเดินจับมือกันทำไมมันโทษนะ เดินจับมือกัน ทุกสุขด้วยกัน หัวเราะโอ้ยขอบคุณคุณพีทีเพชรนะครับโอ้โหตกใจเงินหล่นลงมาเอาใหม่ครับ เดินจับมือกันทุกสุขด้วยกัน หัวเราะร้องไห้ด้วยกันมานานเท่าไหร่ ฉันไม่เคยลืมจากใจ วันที่เราดีวันที่ทะเลาะภาพวันและคืนเหล่านั้นยังคงงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวานอยู่ในส่วนลึกความทรงจำแตกต่างกันแค่เพียงในตอนนี้ ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดมาเป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆแต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ โอ้โห เพลงนี้ไม่เคยซ้อมเลยครับเลยเล่นแบบ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อุ้ยคุณพีทีเพชรส่งมาอีกแล้วครับโปรยเงินดอลลาร์มาให้ผมด้วยขอบคุณนะครับ โหขนาดไม่มี energy นะเนี่ยขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมกันนะครับตอนนี้ก็ 1,600 คนนะฮะ ไม่มี energy จริงๆแต่อยากไลฟ์สัก20 นาทีนะครับ ไว้วันพรุ่งนี้ถ้ามีโอกาสจะเข้ามานะครับ แต่พรุ่งนี้ผมถ่ายละครเข็มซ่อนปลายนะครับแต่ถ่ายช่วงประมาณ ช่วงเย็นๆครับไปกองช่วงเย็นๆ ช่วงเช้าๆเดี๋ยวไปฟิตเนสแล้วก็อาจจะเข้ามาไลฟ์นะฮะ <laughs> เมื่อกี้บอก15 นาที มาแค่นี้ก็ดีใจแล้วค่ะโอ้ ดีใจมากๆเลยเห็นคอมเมนต์แบบนี้นะครับ ไม่เหนื่อยบ้างเหรอคะ วันนี้พี่ยูโรที่สหไทยน่ารักมากขอบคุณครับ มาอีกสัก2เพลงแล้วกันนะ ขอบคุณแว่นเลเซอร์จากโดสอมโดส้มนะครับ ยิ้มหวานให้หน่อย ให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ได้ไหม ไม่ได้เล่นไม่ได้อะ ไม่เล่นได้นะแต่ มันต้อง ใช้สมองครับผมแล้วตอนนี้ผมแบบแบงค์มาก ก็เป็นคนธรรมดาไม่พิเศษ ก็แค่คนเดินดินยังคนทั่วไปไม่ได้ดี เกินกว่าคนไหน มีแค่ใจดวงเดียวให้เธอ ก็เป็นเพียงคนคนหนึ่งไม่เลิศเลอ แค่บังเอิญมาเจอเธอ น่ะเห็นไหม มันต้องใช้สมองคิดอะเพลงเนี้ย แค่บังเอิญมาเจอเธอแต่ไม่รู้ทำไมยิ่งใกล้กัน ก็ยิ่งหวั่นไหว อยากค้นใจเธอดูสักครั้ง หากว่าเธอบังเอิญ หากบังเอิญถ้าเธอต้องการใคร หากวันใดถ้าเธอนั้นอ่อนนะให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัวจะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บ เหมือนเคยจะดูแลอย่างดี ขอโทษนะครับอาจจะเล่นได้ไม่ได้นะครับเพราะว่า บอกฝันดีหน่อยครับฝันดีนะครับ พรุ่งนี้มาทุ่งสงอีกนะผมกลับมาแล้วอะสิ หัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกทีใช่เธอหรือนี่ ที่คอยตลอดมา ควบคุมไม่อยู่รู้เลยว่าตัวสั่นแค่เจอไม่นานถูกใจฉันเหลือเกิน เจอกันแล้วอย่าผ่านเลยได้ไหมเธอเสียเธอไปก็คงชอกช้ำ Yeah ฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ให้ครานี้ให้เขาไม่คลาดกัน ให้เธอรู้ตัวว่ามีคนอย่างฉัน แอบมองเธออยู่ตรงนี้ เมื่อเธออยู่ตรงนี้ฉันนี่ไง <coughs> ขอบคุณของขวัญครับตาจะปิดแล้วมาเพลงสุดท้ายก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังเพลงกันนะครับ ก็สวัสดีไว้มีโอกาสเจอกันแล้วก็ไว้มีโอกาสก็เข้ามาดูไลฟ์กันได้เรื่อยๆขอบคุณคุณ พี่น้ำพุนะครับส่ง ดอกลีลาวดีมาให้เพียบเลยขอบคุณหมวก TikTok นะครับ ไว้ก็มาเจอกันใหม่เนาะเพลงสุดท้ายจะเอาเพลงอะไรดีนะอ่ะ พี่น้ำผึ้งครับ ตารางงานพี่ยูโรหาได้จากที่ไหนก็ Instagram นะครับ Euro Official นะครับเข้าไปดูได้เลยนะครับ Euro Official ไม่แน่ใจว่ามี underscore หรือเปล่า เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวผมดูให้ Instagram Euro นะครับ _official นะครับ หรือว่า support _euro นะครับ 2 อันนี้นะครับ จะเป็นแอดมินคอยแจ้ง รายละเอียดแจ้งคิวงานต่างๆนะครับ เข้าไปกดติดตามได้นะครับ2 เมษาเจอกันนะพี่ยูโอเคครับ เจอกันครับ 2 เมษาเป็นแฟนมิตรของสามีชั่วคืนนะครับ ก็ใครยังไม่ได้สมัครตอนนี้ยังว่างอยู่นะครับ แต่ว่าเป็น Zoom นะครับ ก็ดูผ่านออนไลน์นะครับ ตารางงานเยอะพักผ่อนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ต้องเรียนมอะไรอะไม่ทันครับ โทษทีครับ 18 เจอกันนะ 18 เจอกันที่สมุทรปราการนะครับ ก็ใครที่ดูอยู่ตอนนี้อยู่ใกล้สมุทรปราการก็มาเจอกันได้ 3 เมษาที่บุรีรัมย์ใครอยู่บุรีรัมย์มาเจอกันได้นะครับ นะ อ่ะ ไหนๆใครก็เข้ามาแล้ว เดี๋ยวผม แจ้งเลย ใครที่ไม่ได้ติดตาม เดี๋ยวผมดูก่อนนะ ดูตรงไหนอะ ปฏิทิน โอเค มา แล้วผมแจ้ง นี่นะครับ วันที่ 18 นะครับ วันที่ 18 ผมไปจังหวัด สมุทรปราการนะครับ วันที่ 19 ผมไปจังหวัด อะไรอ่ะ โปแล้ว โปครับทุกคน คุณชินโชติไม่เขียนจังหวัดให้ผมนะครับ ไปติดตามได้ที่ 19 จันทบุรีครับผม วันที่ 18 สมุทรปราการ 19 จันทบุรีนะครับ วันที่ 20 ผมมีงานออกงาน หนึ่งแต่ว่าไม่รู้ว่าแจ้งได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ วันที่ 2 มีแฟนมีตสามีชั่วคืนนะครับ วันที่ 3 ไปบุรีรัมย์นะครับ วันที่ 9 ที่ไหนไม่รู้นะครับ <laughs> วันที่ 9 ที่ไหนไม่รู้ วันที่ 9 เป็น งาน คลินิกที่ไหนสักที่นะครับ แล้วก็ วันที่ 26 เมษายนที่เดอะมอลล์บางกะปิครับผม มีแววจะไป 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ไหม ถ้ามีงานเข้ามาก็ไปครับ วันนี้เจอพี่ที่สหทุ่งสง น่ารักมากขอบคุณครับ ดึกมากแล้ววันนี้ วันที่ 9 ลาดกระบังครับผม วันที่ 9 เจอกันลาดกระบังครับ มา ลากันด้วยเพลงนี้แล้วกันเนอะ <coughs> เหมือนจะไม่จบ คุณบีชิโนริ อุ๊ย พี่บีสวัสดีครับ สวัสดีพี่บีชิโนรินะครับ ส่งดอกกุหลาบมาทักทายกันด้วย คืนนี้ฉันนวลผ่อง มองแล้วคิดถึงแต่เธอ ตัวฉันยืนมองมา ถามว่าเธออยู่ที่ใด วอนสายลมแผ่วๆให้ช่วยพัดพาใจไป บอกกับเธอ ว่าคิดถึง ฉันจะรู้หรือเปล่า ว่าฉันเหงาเกินกว่าใคร ขอบคุณคุณ วันที่เธอลาไกล บอกไปแล้วจะกลับมา คืนนี้ฉันรอเธออยู่ อยากบอกให้รู้คำเดียวว่า จะรอจนกว่า ขอบคุณคุณพี่น้ำพุนะครับ ค่ำคืนนี้ไม่มีฉัน รักเธอหมดใจรู้หรือเปล่า อยากมีเพียงสองเรา อยู่กับฉันเหมือนเคยอยากฟังซ้ำ คำที่เธอเอื้อนเอ่ย บอกว่ารักเหมือนเคย อยู่ในอ้อมแขน ฉัน ขอบคุณของขวัญที่ส่งเข้ามานะครับ ขอบคุณทุกชิ้น ขอบคุณคุณพีทีเพชร คุณพีเอ็นสกอร์น้ำพุนะครับ ก็ฝันดีทุกท่าน ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า ขอให้คืนนี้หลับฝันดี มีแหงกันทุกคนนะครับ บ๊ายบายครับ ราตรีสวัสดิ์ครับผม จบไม่ลง